ยาพิษคือสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้เป็นเรื่องปกติในประวัติศาสตร์ តំานและเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อการลอบสังหาร การชิงอำนาจ การล้างแค้น แต่มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ และฟังดูแปลกมากๆเกี่ยวกับยาพิษ ว่าในช่วงยุคกลางของฝรั่งเศส ภรรยาแม่บ้านในยุคนั้น มักจะมีการวางยาพิษแบบอ่อนๆในอาหารให้กับสามีทาน เพื่อให้พวกเขากลับบ้านเร็ว โดยพวกเธอจะมีการคำนวณเวลาให้พิษเริ่มแสดงผลในช่วงที่สามีกำลังทำงาน ทำให้ยิ่งสามีกลับบ้านช้า พิษในร่างกายก็จะยิ่งค่อยๆกำเริบ ส่งผลให้เกิดอาการมาไล่ตั้งแต่ปวดหัว อาเจียน ซึมเศร้า และหายใจติดขัด ทำให้คุณสามีทุกคนต้องรีบกลับมาพักผ่อนที่บ้าน แล้วตอนนั้นภรรยาก็จะแอบนำอาหารใส่ยาถอนพิษมาให้พวกเขากิน โดยมีความเชื่อว่าการทำแบบนี้ก็เพื่อจะทำให้สามีรู้สึกผูกพันกับภรรยาและบ้านให้ได้มากที่สุด อย่างไรก็ตาม นี่ก็อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่าที่สะท้อนถึงสภาพสังคมที่ผู้หญิงไม่อาจจะมีปากเสียงในสังคมได้มากนัก จึงอาจเป็นหนึ่งในกลวิธีที่พวกเธอใช้สำหรับการรักษาจุดยืนในครอบครัวของตัวเองก็ได้ จบละ วันนี้ลาไปก่อน อยากรู้เรื่องไหนอีกก็เม้นมา